สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้จะคุยให้ฟังถึงแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ชื่อว่า EdrawMind เป็นแอปที่ใช้ทำแผนที่ความคิดที่น่าใช้ในปี 2022 วันนี้ผมจะแนะนำเบื้องต้นในรายละเอียดว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ใช้ทำอะไรได้บ้างครับ ในการทำงานของแอปพลิเคชันในตระกูลที่เป็นแผนที่ความคิด อย่างเช่นในคลิปนี้แนะนำ eDraw หลักการเบื้องต้นของแอปในชุดแบบนี้ก็จะใช้ทำแผนที่ความคิดแตกแขนงออกเป็นแบบนี้ หรือว่าเป็นแตกออกเป็นรัศมีรอบๆ ถ้าพูดถึง Mind Map หรือแผนที่ความคิด โดยที่มีหัวข้อหลัก มี Main Topic หัวข้อรองลงมา แล้วก็สามารถจะเพิ่มแขนงต่างๆลงไป โดยอย่างเช่นแอปพลิเคชันตัวนี้ก็กดแท็บคลิกแล้วก็กดแท็บเขาก็จะแตกลึกลงไปแบบนี้ แต่วันนี้อยากจะเล่าให้ฟังว่าแอปพลิเคชันทุกวันนี้ที่เป็นตระกูล Mind Map เขาได้พัฒนาไปมากมายนะครับ สามารถรองรับความคิด รองรับไอเดียต่างๆได้ ในสิ่งที่รองรับจะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงโครงสร้างของแผนที่ อย่างเช่นภาพนี้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปเป็นสไตล์ของแผนที่อื่นๆได้มากมาย ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้เราจะทำในเรื่องของการวิเคราะห์รากของปัญหา เราก็เพียงแค่คลิกตรง subject of mind map หรือหัวข้อตรงกลางตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นผังก้างปลาครับสามารถที่จะปรับไปยังโครงสร้างใหม่ ที่สอดคล้องกับสภาพการทำงานของเราได้ทันที หรือถ้าเรากำลังวิเคราะห์ในแบบที่ต้องตัดสินใจ เราจะเลือกเป็น right map ที่ส่งออกไปด้านขวามือเพื่อประกอบการตัดสินใจ แล้วยังสามารถที่จะปรับแต่งลักษณะขาให้เป็นแบบที่สอดคล้อง เช่น tree diagram decision diagram แบบนี้ได้ครับ ในส่วนของโครงสร้างตัวนี้นะครับ คือจุดเปลี่ยนของแอปพลิเคชันในตระกูลนี้ที่แอปเดียวไปตอบโจทย์การทำงานอันหลากหลายได้ครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูให้เห็นภาพว่าแอปพลิเคชันทุกวันนี้พัฒนาไปครับ เราสามารถจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้มีแอปเดียวที่ทำได้ตอนนี้ก็คือที่เป็น Windy ที่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นไทม์ไลน์ในสไตล์ที่ พอกดไปเรื่อยๆเขาจะโค้งงอกลับเองอัตโนมัติแบบนี้ เป็นไทม์ไลน์ในสไตล์นี้ นะครับ จะไม่ใช่ยาวไปเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันก็ยังสามารถจะทำไทม์ไลน์ในแบบ ยาวไปเรื่อยๆได้ครับ ก็จะยาวไปด้านขวามือ หรือเป็นไทม์ไลน์ในแบบแนวตั้ง ก็ทำได้เหมือนกัน ผมยกตัวอย่างตัวนี้ให้ดูเพื่อให้เห็นภาพ ของการใช้งานว่า มันก็จะไปสอดคล้องกับแนวคิดตามการบริหารต่างๆที่เราใช้งาน ครับว่าภาพไหนจะเหมาะกับเรื่องอะไร สิ่งที่แอปพลิเคชันตัวนี้ทำได้ เมื่อเราใส่ความคิดได้ครบถ้วนแล้วนะครับ เขามี ตัวที่เรียกเป็นธีมที่ ปรับสีสัน ความสวยงามตามที่เราต้องการ ครับ แล้วก็ แต่งสีตามเฉดต่างๆได้อีก ปรับแต่ง background เพื่อเอาไปใช้งานนำเสนอ นอกจากนั้นมีเอฟเฟกต์หนึ่งที่น่าสนใจครับ ก็คือตัวเอฟเฟกต์ที่เป็นเหมือน hand draw style เป็นเหมือนเส้นที่ลากด้วยมือนะครับ ถ้าดูจะเห็นว่าไม่ตรงเหมือนเราใช้มือลาก ครับนี่คือการทำงานของ eDraw เพื่อให้เห็นภาพรวมๆนะครับ ปรับแต่งส่วนบนนี้ได้ ปรับแต่ง Layout ได้ ภาพตรงนี้ก็สามารถจะปรับได้ด้วยนะครับ เช่น ทำเป็น สไตล์นี้ก็ปรับแต่งได้ แอปพลิเคชันมีความสามารถในการ เพิ่มภาพ ต่างๆลงมา ลากภาพลงมาได้ หรือจะใส่ภาพในนี้ก็ได้ครับ ใส่ภาพในหัวข้อเลยก็ได้ เลือกว่าจะใส่ตรงไหนซ้ายขวาบนล่าง ก็สามารถจะทำได้ แอปพลิเคชัน eDraw จึง มีความน่าสนใจ ฟังก์ชันพื้นฐานยังคงอยู่ครบนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรากลับมาที่เมนู Home การเพิ่ม Call Out สามารถจะเพิ่ม Call Out แบบนี้ได้ ในส่วน Call Out เองก็สามารถจะใส่รายละเอียดย่อยกดแท็บ ลงไปใน Call Out ได้อีก ครับ อะไรที่มีความสัมพันธ์กัน ก็สามารถจะใส่ Relationship เชื่อมโยงเป็นเส้น ความสัมพันธ์ได้ด้วย ครับ นี่คือ แอปพลิเคชัน EdrawMind ผมนำเสนอเพื่อให้เห็นภาพของ การใช้งาน เราสามารถกำหนดเป็นสีเดี่ยวครับ Single Color หรือจะเป็น Rainbow หรือจะเป็นลักษณะ สีสลับ ครับ สีสลับคำว่า symmetrical นะครับ จะเห็นภาพชัดถ้ากรณี แผนที่เราเป็น แผนที่ที่มีหัวข้อแบบนี้ ครับ ซ้ายขวาคำว่า symmetrical ก็คือความสมดุลของสีซ้ายขวาจะเป็นแบบนี้ ครับนี่คือสิ่งที่ นำเสนอให้เห็นภาพเผื่อ อยากจะนำมาใช้ประโยชน์นะครับ รวมทั้งสถาบันการศึกษาต่างๆ ถ้าจะกำหนดให้เป็น digital transform กำหนดให้เป็น ทักษะ digital skill นะครับในยุค ถัดไปนี่คือภาษาของปีพ.ศ. 2022 ที่ยังคงใช้ได้ ครับ การทำงานเบื้องต้นโครงสร้างต่างๆ ผมให้ดูแล้วนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ พื้นฐานไม่ว่าจะใส่ตัวเลขใส่ ต่างๆ ก็สามารถทำได้หมด เพิ่มรูปภาพจากเครื่องก็ทำได้นะครับ สรุป ให้ฟัง การทำงานเบื้องต้น เปิดไฟล์ กด New เราสามารถจะเลือกเทมเพลตต่างๆ เอามาใช้ประโยชน์ได้ นะครับ สามารถที่จะเลือกเทมเพลตที่เราสนใจและใช้งาน อย่างเช่น เทมเพลตที่เป็น ภาพแบบนี้ ซึ่งถ้าเราไปใช้กราฟิกอื่นๆจะใช้เวลา แต่สำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้ง่ายๆเลยครับ กด Tab จะได้ลูกมันออกมา กด Enter จะได้ลูกลึกลงไป เห็นไหมครับ สไตล์นี้วิธีทำง่ายๆ เพียงแค่ไฟล์ New ตรง New เราสามารถจะ กดแบบนี้ก่อนก็ได้ครับ ทำแบบนี้ก่อน แล้วค่อยมา สร้างทีหลัง กด Tab สามารถที่จะสร้างง่ายๆแบบนี้ วันนี้ผมต้องการให้เห็นภาพรวมท่านฟังผมไปก็เกิดไอเดียว่าแอปพลิเคชันตัวนี้จะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรนะครับ ในส่วนของการใช้งานเมื่อ ทำแผนที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราปรับแต่งเรียบร้อย ใส่พื้นสีต่างๆ เรียบร้อย เราจะใช้งานก็ส่งออกไปเป็น PDF หรือกราฟิกครับ เพื่อเอาไป ใช้ในรูปแบบต่างๆ ที่เรา เตรียมไว้ในการนำเสนอครับ ไม่ว่าจะเป็นกราฟิกไป Insert หรือเป็น PDF ไฟล์ไป Presentation หรือส่งไป ครับวันนี้ ก็อยากจะเล่าให้ฟังแบบนี้แหละครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ กำลังสนใจ ที่จะเอา EdrawMind มาใช้ประโยชน์ ก็หวังว่าการติดตามชมคลิปจากผม จะเป็นแรงบันดาลใจให้ ท่านได้หยิบเอาเครื่องมือ มาเสริมพลังการจัดการ ความคิดความอ่าน เพื่อที่จะขับเคลื่อนการทำงานขององค์กร อันจะนำไปสู่ประโยชน์ไปภาพรวมของประเทศต่อไป ครับ ก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจ ผม Prachasan Saenpakdee ด้วยการ subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ ทุกการกดไลค์ของท่านก็จะช่วยให้ เพื่อนๆได้มองเห็น คลิปแล้วก็เกิดการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันใน คลิปต่อๆไป สำหรับการแนะนำเบื้องต้น EdrawMind ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีทุกท่านครับ